ภูวินมาเล่นภูวินมาเล่นพี่ก็ได้
ไม่ เล่นไม่เป็นไงกลัวไม่รู้
ภูวิน
ขี่คนนั้น
มา
มา
อย่างนี้เหรอ
ขึ้นคออย่างเงี้ย ได้ผมได้
ภูวิน
เยอะไปผมได้ มาขึ้นมา
หรอ
เล่นด้วยเหรอวะ เล่นกล้ามหลังมา
เอาเสื้อออกจากหัวก่อน
อย่าขำดังอย่าขำดังอย่าขำดัง
มา
แบ่งมุมเลยแบ่งมุมแบ่งมุม ไม่อย่าขำอย่าขำ
พอแล้ว ไป
เอายา
เอา
แยกมุมมันก่อนแยกเข้ามุมมันก่อนแยกเข้ามุมมันก่อน
ถ้าพูดแปลงให้ไปนะ
กลมกว่านี้
หนักไว้ไม่รู้
อย่าเพิ่งก็ได้อย่าเพิ่ง
นั่ง
หนักเดี๋ยวหนัก
ถ้าพูดแปลงให้ไปเลยนะ
ไม่ไปอยู่คนละมุมกันดิ
อยู่คนละมุม
ไม่งั้นเดี๋ยวเล่นแถวๆนี้เนี่ยมันตกแล้วมันจะชนขอบสระ
เอามา
เล่นกันตรงกลางแต่ไปอยู่คนละมุม
เดี๋ยวนี่ เชี่ยวไปได้นะ
มา พี่เล่นะสัญญาณกรรมการให้หน่อย
อันนี้คือดาบผีเหรอ
ใช่
พยายามให้
ได้ยินเสียงสัญญาณแปลงให้ออกตัวเลยนะครับ
มา
เหมือนนั่นเลยสวน
5 6 7แปลง
มาเลย
มาเลย เอาเลย เฮ้ยเดี๋ยวโรตันโจมตีนี่โรตันโจมตีนี่โรตันแอคชั่นแอนติโรตันแอนติโรตัน โอ้ย
ผ่านเขามา
ลุกโคตรเก่งเลย
แบบว่าคือขึ้นมาได้เลย
เกมให้เกม
คือเมื่อกี้คือเขาตันแบบไม่โจมตีเลยเหมือนแบบ เขาตันแบบ defense อย่างเดียวอ่ะแล้ว
อุ้ยขนาด
ชอบ
คือมิกก็เหมือนใส่แบบทั้ง ulti ทั้ง skill หนึ่ง skill สองทุกอย่างแล้ว
ถ้ากินโจรลงไปแล้วอ่ะก็ไม่หล่นเว้ย
มา
เปลี่ยนคู่ไหมหรือว่าคู่เดิมเปลี่ยน
คู่เปลี่ยนคู่
คนนั้นออกมาคนนั้นออก
มันจะคู่อ่ะ
โอ้ย
ออก
โอ้น้อยออก อ่ะไม่คู่ให้ลุก
มา
ดิมาดิ
กูขี่มืออ๋อมึงขี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเว้ย ไม่ได้โอ้ย ไปอยู่ฝั่งนู้นเจอแน่ช้างนี่
เจอแน่มาดิ
เราอย่าอยู่กลาง
พอมาน้องชนขอบละเฮ้ยเจ็บเปล่า
ไม่ปวดเฉยปวดเฉย
เอามา
มา
เราจะมีการแทงช้างได้ เขายังแบบ รู้สึกมั่นคงขึ้นไป
แข็งแรงมาก
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เล่นช้างก่อนเล่นช้างก่อน
มันเก่ง เฮ้ย เฮ้ย ดาวต่ำเหมือนว่าตั้งเป็นสายแบบ defense อย่างเดียวไม่มีการโจมตีเราให้ศัตรูแบบเรียกความเองอ่ะ
สายโจมตีโดนมันออกไปคนแรกเลย
คนโดนอันนี้
ฟ้าแลบ
มาเร็ว
ฟ้าแลบ
แล้วขึ้นดีกว่า